ครับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับตามที่ชื่อบอกก็คือเป็นวัคซีนที่ฉีดไว้เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสตัวหนึ่งนะครับซึ่งไวรัสตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกนะครับในผู้หญิงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยรัฐบาลไทยก็มีการสนับสนุนให้ฉีดวัคซีนตัวนี้แก่เด็กไทยทุกคนนะครับโดยเราจะเอาวัคซีนตัวนี้เนี่ยไปฉีดที่โรงเรียนนะครับกับน้องผู้หญิงป ห้า นะครับซึ่งการฉีดวัคซีนตัวนี้เนี่ยเราก็จะฉีดสองเข็มนะครับห่างกันประมาณหกเดือนนะครับถ้าน้องไม่ได้ฉีดที่โรงเรียนนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จริงๆแล้วสามารถพาน้องไปรับวัคซีนที่โรงพยาบาลได้ทุกที่ในประเทศไทยนะครับ ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถฉีดได้ตั้งแต่เก้าขวบขึ้นไปนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่พาไปฉีดก่อนอายุสิบห้าปีนะครับเราจะฉีดแค่สองเข็มอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับคือห่างกันหกเดือนแต่ถ้าสมมติว่าหลังสิบห้าปีไปแล้วนะครับไปเริ่มฉีดตอนนั้นเนี่ยจะต้องฉีดสามเข็มนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าฉีดตั้งแต่ตอนอยู่ช่วงประถมดีกว่านะครับเพราะว่าก็จะประหยัดฉีดแค่สองเข็มเองนะครับแล้วก็วัคซีนตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากนะครับในการป้องกัน มะเร็งปากมดลูกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยวัคซีนตัวนี้บางประเภทยังสามารถป้องกันหูดที่อวัยวะเพศได้ด้วยครับ จริงๆแล้ววัคซีนตัวนี้มีมาเป็นสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าในประเทศเนี่ยที่เราเริ่มมีการรณรงค์ แจกจ่ายให้น้องป ห้า โดยแบบฉีดฟรีนะครับก็มีมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เข้าใจว่าเด็กทุกคนในประเทศไทยนะคะถ้าไปโรงเรียนนะครับก็จะได้รับวัคซีนนี้อย่างทั่วถึงนะครับแต่ว่าเน้นนิดนึงนะครับเรายังมีให้เฉพาะเด็กผู้หญิงนะครับน้องผู้ชายยังไม่ได้ฉีดให้นะครับ ครับผมปกติแล้วไม่ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะมะเร็งปากวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะครับวัคซีนทุกชนิดเลยนะครับถ้าน้องยังไม่สบายอยู่เช่นมีไข้ไข้สูงนะครับ มีปวดเมื่อยตามตัวแบบนี้เนี่ยเราแนะนำว่าควรจะรอให้หายอาการป่วยแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่สบายแล้วฉีดวัคซีนเนี่ยมันอาจจะทำให้อาการป่วยนั้นเป็นมากขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องมีไข้ไม่สบายอยู่เนี่ยอาจจะบอกคุณครูว่าขอเลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อนนะครับถ้าไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่คุณหมอเนี่ยมักจะเลื่อนการฉีดวัคซีนไปให้นะครับ ในทางตรงกันข้ามถ้าเป็นไม่สบายเล็กๆน้อยๆเช่นมีไข้ต่ำๆนะครับน้องสดชื่นร่าเริงดีหรือไม่มีไข้ไอน้ำมูกมีแค่ไอน้ำมูกอย่างนี้เนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้นะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ ถ้าเป็นการแพ้วัคซีนมะเร็งปากมดลูกเนี่ยพบได้น้อยมากๆนะครับ โดยส่วนใหญ่อาการที่จะพบได้คือมีอาการเจ็บ บริเวณที่ปวดนะครับวัคซีนตัวนี้จะฉีดเข้ากล้ามนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นเด็กโตก็ฉีดที่เข้าแขนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการปวดที่บริเวณที่ฉีดบางคนนะครับบางคนนะครับฉีดแล้วอาจจะมี บวมแดงตรงบริเวณที่ฉีดได้นะครับถ้ามีอาการแบบนั้นเนี่ยก็แนะนำให้ประคบนะอาจจะประคบน้ำอุ่นนะครับสัก สองถึงสาม วันส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้นนะครับอาการรุนแรงอื่นเนี่ยพบได้น้อยมากๆนะครับเช่นฉีดแล้วมีอาการแพ้อย่างรุนแรงอย่างนี้เนี่ยพบได้น้อยมากๆแทบจะไม่เจอเลยนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะครับแนะนำว่า ควรจะอยู่ในโรงเรียนในห้องพยาบาลนะครับหรือถ้าไปฉีดที่โรงพยาบาลหรือคลินิกก็แนะนำว่าหลังฉีดวัคซีนเนี่ยควรจะอยู่สังเกตอาการที่โรงพยาบาลหรือที่คลินิกเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับให้มั่นใจว่าไม่มีอาการแพ้อย่างรุนแรงนะครับเพราะว่าถ้ามีอาการแพ้อย่างรุนแรงเราก็จะได้มีการให้ยาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ อาการแพ้อย่างรุนแรงเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้เฉพาะมะเร็งวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะครับอาจจะพบในมะเร็งวัคซีนอื่นๆได้ด้วยนะครับอาการแพ้รุนแรงเช่นน้องอาจจะมีอาการหน้ามืดนะครับหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกนะครับคลื่นไส้อาเจียนนะครับหรือมีผื่นแพ้ขึ้นตามตัวนะครับพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอาการแพ้อย่างรุนแรงได้งั้นถ้าอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอก็จะมียา ฉีดให้นะครับแต่ถ้าสมมติอยู่ที่โรงเรียนอยู่ในห้องพยาบาลนะครับคุณพยาบาลหรือคุณครูพยาบาลที่อยู่ที่ห้องก็จะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ถ้าไม่ดีขึ้นก็คงต้องรีบส่งโรงพยาบาลนะครับ